สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูฝ้ายก็จะอัดวิดีโอสอนเรานะคะ เป็นแบบฝึกหัดท้ายบทที่1แล้วนะคะ ก็คือจบบทที่1แล้วนะลูกนะคะเขาก็บอกว่า ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือจากข้อมูลนะคะ ส่วนประกอบของอากาศนะคะ ก็จะพบว่าใน100ส่วนนะคะ ประกอบด้วยแก๊สไนโตรเจน 78 ส่วน ออกซิเจน 21 คาร์บอนไดออกไซด์ 0.04 แล้วก็อื่นๆนะคะ อย่างเช่น อาร์กอนเนี่ย 0.96 ส่วนนะคะ ก็จะนำมาจัดกระทำเพื่อสื่อความหมายข้อมูลในรูปแบบต่างๆเนาะ ดังนี้นะคะ ก็จะมีแบบที่1ก็คือตาราง แบบที่2ก็คือแผนภูมิแท่ง แบบที่3ก็คือแผนภูมิวงกลม แล้วก็แบบที่4ก็คือตารางร้อยช่อง เขาบอกว่านักเรียนจะเลือกจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลเกี่ยวกับส่วนประกอบของอากาศในรูปแบบใด เพราะเหตุใด โอเค ตรงนี้นะคะ ฟังครูฝ้ายให้ดีนะ ฟังให้ดีนะลูก คือให้ทำเอง ให้ทำเอง แต่ ครูฝ้ายจะนะคะ อธิบาย แล้วเราเลือกไปตอบ1ข้อ เลือกตอบข้อใดข้อหนึ่ง1ข้อ เลือกข้อไหนตอบข้อนั้น ไม่ต้องเขียนมาหมด ชอบอันไหนตอบอันนั้น แต่ให้เหตุผลที่ถูกต้อง ตรงกันกับข้อที่เลือก ดูค่ะ อันแรกนะ ถ้านักเรียนตอบว่านักเรียนเลือกตารางนะคะ ถ้านักเรียนตอบว่าเลือกแบบตาราง เหตุผลของนักเรียนนะคะ ครูฝ้ายก็จะอธิบายเนาะว่า คือแบบตารางเนี่ยมีข้อดียังไงบ้างนะคะ ข้อดีก็คือ ทำง่าย นะคะ ใช้เวลาน้อย เห็นไหม ทำง่ายใช่ไหมคะ ใช้เวลาน้อยมาก เนาะ แล้วก็ นะคะ แสดงข้อมูล ละเอียด นะคะ แล้วก็มีความชัดเจน เห็นไหมนะคะ ทำง่ายใช้เวลาน้อย แสดงข้อมูลละเอียดนะคะ มีความชัดเจน ก็เขียนลงไปถ้าเลือกตาราง อ้าวครูขา ถ้าสมมุติว่าหนูไม่อยากเลือกตารางนะคะ หนูอยากเลือกแผนภูมิ หนูจะต้องตอบว่ายังไง ถ้านักเรียนอยากเลือกแผนภูมินะคะ ก็ให้นักเรียนดูเนาะ แผนภูมิแท่งนะคะ ถ้านักเรียนเลือกแผนภูมิแท่งนะคะ นักเรียนจะต้องตอบว่า เลือกเพราะอะไร เห็นไหม มีความอะไร สวยงาม ใช่ไหม นะคะ มีความสวยงาม เพราะว่าเราสามารถระบายสีได้ เห็นไหม แผนภูมิแท่งจะสวยกว่า ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราสามารถระบายสีเหมือนกับที่เราทำกราฟเรื่องขยะเห็นไหม แล้วก็ระบายไปนะคะ เราชอบสีอะไรเราก็ระบายไปเนาะ มีความสวยงาม ข้อที่2 ทำไมคะ อ่านข้อมูลได้ง่ายเนาะ หรือว่าสื่อความหมายได้ง่าย ข้อที่3คืออะไร เห็นไหมที่ครูฝ้ายบอกจุดเด่นคืออะไรนะ เปรียบเทียบข้อมูลได้ชัดเลย ใช่ไหมเห็นไหมคะ เนาะ เปรียบเทียบข้อมูลได้ชัดเจน อันนี้ถ้าหนูตอบแผนภูมิแท่งหนูต้องตอบตามนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครจะเพิ่มเติมข้อคิดเห็นก็ได้เลย เดี๋ยวครูฝ้ายตรวจให้นะคะ เปิดมา 3 ถ้าหนูจะเลือกแผนภูมิวงกลม ก็สามารถเลือกได้ เพราะว่าแผนภูมิวงกลมเนี่ยนะคะ ในที่นี้มันมีข้อมูลแค่4เห็นปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือค่อนข้างโอเคนะคะ เหมือนกับก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็อาจจะยากหน่อยใช่ไหม พูดถึงถ้าเราแบบว่าจะมานั่งวาดวงกลมแล้วก็มาแบ่งอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ แต่คือถ้าทำแบบในรูปแบบแบบนี้เลยก็คือต้องใช้คอมพิวเตอร์เนาะ ใช้โปรแกรมทำนะคะ ก็จะยุ่งยาก แต่ตรงนั้นเราไม่พูดถึงเนาะ เราก็พูดถึงแค่ว่าเราเลือกแบบนี้เพราะอะไรนะคะ เราเลือกแบบนี้ก็เพราะว่า 1 นะคะ มีความสวยงามเช่นกันเลยนะคะ ข้อที่1 มีความสวยงาม 2 นะคะ แสดงข้อมูลชัดเจนเหมือนกันเห็นไหมนะคะ ได้ละเอียดนะคะ มีความชัดเจนนะคะ เพราะว่าเขาก็ทำแบบชัดเจนเห็นไหม ก็คือเปอร์เซ็นต์อะไรเขาก็มีนะคะ ไม่มีข้อบกพร่องในอันนี้เลยเนาะ แล้วก็สามารถตอบได้เหมือนกันนะคะ คราวนี้เรามาดูข้อ4มั่ง ตารางร้อยช่องนะคะ ข้อนี้ถามว่ามันมีข้อดีไหมมันก็มีข้อดีนะคะตรงที่ว่า มันก็ละเอียดนะคะแล้วก็สามารถที่จะใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์เนาะในการทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ข้อนี้ก็ครูฝ้ายก็ไม่แนะนำให้เราตอบนะคะเหตุผลนะก็คือเหมือนที่ครูฝ้ายบอกแหละจริงๆอะถามว่าสามารถตอบได้ไหมมันก็สามารถตอบได้เพราะว่ามันมีเหตุผลที่ดีอยู่นะคะก็คือเหตุผลที่ดีก็คืออะไรก็คือว่านะคะมันมีการนะคะใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์เนาะ นะคะ ก็คือเหมือนกับมีการบูรณาการนะคะ ทางด้านทักษะเนี่ยก็คือสูงนะคะเพราะว่ามันใช้ในเรื่องของเศษส่วนเลยเห็นไหมเหมือนเราเวลาเราเรียนเศษส่วนอะเห็นไหมเราก็นับตามเศษส่วนนั้นๆเลยใช่ไหมคะ เนาะเพราะนั้นมันก็มีจุดเด่นของเขาอยู่ แต่ถามว่า คือถ้าพูดถึงในเรื่องของการนำเสนอเนี่ยข้อเสียเขาก็จะเยอะกว่าเพราะว่า กว่าเราจะมานั่งนับช่องแต่ละช่องอ่ะมันก็ช้า นึกออกไหมคะ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับ ถ้าเทียบกับข้อมูลอื่นๆน่ะอันเนี้ยก็จะเหมือนกับดีน้อยที่สุดนะคะในบรรดา3ข้อ4ข้อเนี่ยนี่ก็คือดีน้อยที่สุด นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ก็คือ ไม่เลือกอันนี้เนาะนะคะก็คือว่าไม่เลือกอันนี้นะอันนี้ก็คือเราก็ไม่เลือกนะเพราะว่าถ้าเราทำปุ๊บเนี่ยเวลาเรานำเสนอข้อมูลนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่นำเสนอแล้วคนมาอ่านเองเนี่ยก็ถ้าคนคนนั้นเนี่ยเขาไม่มีความรู้ในด้านคณิตศาสตร์เขาก็จะอ่านไม่ได้ใช่ป่ะเขาก็จะไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศษส่วนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกับก็ไม่อยากให้ตอบนะอ่ะโอเค นะคะต่อมาอ่ะเดี๋ยวข้อ2นะเดี๋ยวครูฝ้ายแยกคลิปก่อนนะคะลูก